เมื่อได้ลองอ่านสรรพคุณของมะม่วงหาวมะนาวโห่จึงพบว่ามีประโยชน์มากมาย นอกจากมะม่วงหาวมะนาวโห่จะหารับประทานได้ยากแล้ว การจะนำมารับประทานยังยากกว่า เพราะหากเก็บผลมะม่วงหาวมะนาวโห่มาและรับประทานทันที จะมียางที่เหนียว รสชาติที่ฝาด แถมยังเปรี้ยวจี๊ดจนเข็ดฟัน วันนี้จึงนำวิธีดองมะม่วงหาวมะนาวโห่มาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ทำตามกัน รับรองเลยได้ว่าไม่ง่ายเลยค่ะ เริ่มจากเตรียมน้ำเกลือสำหรับแช่มะม่วงหาวมะนาวโห่ โดยเราจะผ่ามะม่วงหาวมะนาวโห่เป็น2ซีก แคะเมล็ดออกจนหมด ล้างน้ำเกลือหลายๆรอบ แนะนำว่าเปลี่ยนน้ำกันด้วยนะคะทุกคน เพราะจะช่วยลดปริมาณยางของมะม่วงหาวมะนาวโห่ลงได้ จากนั้นนะคะ เราก็นำภาชนะมาใส่เกลือ แล้วก็เติมน้ำสะอาด และนำมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เราได้ผ่าล้างยาง แล้วก็แคะเมล็ดออกจนหมดแล้ว ใส่ลงไปในภาชนะสำหรับดอง พักไว้ประมาณ 2 วัน ติดตามชม EP ต่อไปนะคะเพื่อนๆ